ไม่ต้องสั่น
วางไหมครับ วางไหมครับ
อาจารย์สูงไม่ถึง
ไม่ร้อน
อาจารย์ไปวางให้บนข้างบนอ่ะ
พูดเหรอ
ตบปากเลย อ้าวประธานได้จุดเทียนเปิดงาน ถวายความอาลัยให้กับ สมเด็จพระพันปี เป็นที่เรียบร้อย คราวนี้ก็จะเหลือพวกเราแหละที่มีเทียนกันคนละเล่มนะครับเพราะฉะนั้น ด้วยคำว่าธาตุทองมีจำกัด ท่านที่มาแล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะ ให้ให้ความรักความอะไรของเราเนี่ย ผูกพันเกี่ยวกันกันไปตลอดเวลาก็จุดสักหนึ่งดอก นะครับ ที่เหลือสุดท้ายอาจจะไม่เหลือเทียนไม่เป็นไรเพราะอย่างไรแล้วพวกเราก็คือหนึ่งเดียวกันนะครับเวลาจุดเทียนแล้วไม่ต้องไม่ต้องเอากลับเสียบไว้ตรงนี้ ที่ผมเจาะรูไว้ให้นะครับ โอเคครับใครจะเริ่มก่อนเข้ามาเลย
อาจารย์เลยค่ะอาจารย์อาจารย์ค่ะ ค่ะหนึ่งดอกค่ะ
ก็ถวายความเคารพก็คือมายืนอยู่ตรงหน้าแล้วก็คำนับ แล้วก็เสียบ
แล้วก็เสียบ
ดอกเดียวนะอาจารย์อย่าแย่งคนอื่นนะ
อาจารย์เอาบันไดป่ะครับ
อันเดียวนะอันเดียวอาจารย์
หัวชาติ
อาจารย์บอกลูกศิษย์ลูกอะไรวิระบาป เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลี้ยงไปเลี้ยงไป
ไปเลี้ยงไปเลย
ข้างบนซ้ายขวาไปเลย
รูเล็กไปหน่อยเปล่าวะ
อ๋อรูเล็กแล้ว ชะลอแรงนะเนี่ยรูก็เล็ก ไม่ใช่ว่า คนต่อไปต่อไปเลยค่ะ
คนละสองฝั่งได้
อย่าอย่าแย่งกันค่ะพร้อมกันได้ค่ะพร้อมกันได้เข้าทางซ้ายทางขวาได้นะคะ
อยากอยากให้คนที่เป็นธาตุทอง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แท้ๆดีกว่า
อย่าอย่าได้หมด
เหมือนกันเหมือนกัน
ใครใครก็ได้ครับ
แล้ว
ไม่ไม่เราเราเราใช้จิตใช้จิตไป ถ้าทองมันอยู่ในสายนี้
แม่ยังถามเลย ม้าของรุ่นเรียน แม่ถามม้าของรุ่นเรียนที่นี่ จำได้ว่าไม่เคยส่ง
ทีหลังอ่ะพาม้ามาด้วยม้า